สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Rags to Riches นะคะ เย้ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในซีรีส์ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ Rags to Riches กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราติดสอบไง แต่ว่าตอนนี้สอบเสร็จแล้ว สอบเสร็จแล้วหมายความว่าเป็นอิสระแล้วจะทำอะไรก็ได้ จะเล่นเกมก็ได้นะ เราก็เลยมีเวลาว่างมาเล่นซีรีส์นี้แล้ว ที่ห่างหายไปนาน ไม่ใช่เพราะว่าจะเลิกเล่นซีรีส์นี้แล้วนะ ก็ยังรักคุณชาลี แล้วก็ยังอยากทำร้านอาหารอยู่เหมือนเดิม แต่เพราะว่าช่วงสอบก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้เล่น ก็นั่นแหละ กลับมาแล้ว ไม่ต้องสงสัย ทุกคนอย่าเพิ่งเทน้องชาลีกันนะคะ น้องชาลียังคงอยู่ กับเราเสมอ ตอนนี้ธุรกิจร้านอาหารของเรากำลังเป็นไปได้ด้วยดีมาก ซึ่งเราก็พูดอย่างนี้มาเป็นประมาณล้านรอบแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รีโนเวท ร้านอาหารของเราสักที จริงๆแล้วที่เราบอกไปใน EP ก่อนๆว่าเราอยากจะย้ายร้านอาหารใช่ไหมคะ ไปทำเป็นร้านอาหารริมทะเลในเมืองซูรานีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถย้ายร้านอาหารได้นะ คือถ้าเกิดว่าเราจะย้ายร้านไปที่ล็อตอื่นน่ะ มันก็ต้องเริ่มเป็นร้านอาหารร้านใหม่เลยนะ เราก็ไม่อยากทำอย่างนั้น เพราะว่า ร้านนี้เราก็ตั้งใจให้มันเป็น ร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวของเรา เราก็เลย ยังไงดี เพราะถ้าเกิดว่า ไปสร้างที่อื่นมันก็เป็นร้านใหม่เลยอะ เราขี้เกียจเริ่มใหม่นะ เพราะว่าร้านนี้ตอนนี้ก็ได้ 5 ดาวแล้วนะ แล้วก็มี 315 รีวิวเนี่ย ก็คือ มีชื่อเสียงที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นร้านอาหาร 5 ดาวแล้วด้วย เราพูดตามตรงก็คือขี้เกียจเริ่มใหม่แหละ <laughs> เริ่มใหม่มันก็คืออีกเรื่องนึงเลย เราก็ไม่ค่อยอยากจะทำอย่างนั้น ที่คิดไว้ว่าจะทำร้านอาหารสไตล์ริมทะเลในเมืองซูรานีอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะ แต่ยังไงก็คงจะทำร้านอาหารในล็อตนี้เหมือนเดิม อาจจะทำร้านให้มันมีสไตล์ที่ดีมากขึ้นกว่านี้นะ เพราะว่าร้านอาหารที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นร้านอาหาร แนวแนวร้านอาหารสไตล์คอตเทจทุกคนเห็นไหม มีความแบบเล็กๆน่ารักเข้ากับในเมืองด้านหลังบ้านตรงข้ามในละแวกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่อยากให้มันผิดแปลกไปจากคนอื่น มันจะดูเป็นแกะดำนะ เราก็เลยสร้างสไตล์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา จะทำให้มันดูเป็นร้านอาหารแบบที่เป็นร้านอาหารจริงๆอ่ะ เราก็น่าจะต้องปรับแต่งสไตล์นิดหน่อย แต่เราก็อยากทำให้มันเข้ากับแบบเดิมอยู่ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียในการสร้างร้านอาหาร อยากให้มันออกมาเป็นธีมแบบไหนอะไรแบบนี้ก็บอกได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเปิดร้านอาหารแล้ว เย่ มา Open for Business เรียบร้อย ส่วนชาลีมา พูดให้กำลังใจลูกน้องในการทำงานหน่อยทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ เราลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้หิมะก็ตกแล้วนะ แต่ว่าร้านเราไม่มีเทอร์โมสแตทเราก็อาจจะต้องซื้อเพิ่ม ซื้อเลยตอนนี้ เรียบร้อย 1 หน่วย แล้วก็ เปิดเลย หน้าที่ของชาลีกับโฮคีนในวันนี้ก็คือต้อนรับลูกค้าที่มาที่ร้านทุกท่านนะคะ จัดการให้เรียบร้อย ส่วนชาลี คุณโฮคีนไปไหน ไปต้อนรับลูกค้า โอเค โฮคีนปวดห้องน้ำ เดี๋ยวให้ไปเข้าห้องน้ำ ส่วนชาลีว่างอยู่ก็มาดูแลลูกค้า <coughs> แนะนำเมนูอาหาร ไวน์กับ lobster อย่าลืมที่จะ welcome ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาในร้านด้วยนะคะ โฮคีนหยุดยืนเล่น มาแนะนำอาหารให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้ มาจัดการให้เรียบร้อย ตอนนี้กำลังดู perk ใหม่ให้ร้านอาหารอยู่นะ จริงๆแล้วเราสามารถจ้างพนักงานเสิร์ฟเพิ่มเติมได้ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะจ้างดีไหม เราคิดว่าตอนนี้เราซื้ออันนี้เพิ่มดีกว่า เพื่อความปังปุริเย่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจ้างพนักงานเสิร์ฟใหม่ จริงๆแล้วถ้าจ้างพนักงานเสิร์ฟใหม่อ่ะ มันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะ เพราะตอนนี้นารานี้แค่ อ้าว ชาลีไปไหน ไม่เอา แค่ตอนนี้นารานี้ รับลูกค้ามาไว้ที่โต๊ะ แล้วก็รับออเดอร์อย่างเดียวก็ค่อนข้างงานยุ่งอยู่พอตัวนะ ก็คือไม่มีเวลาเก็บจาน หน้าที่เก็บจานตอนนี้ก็คือกลายเป็นหน้าที่ของ โฮคีน แล้วก็หน้าที่ของชาลีไปแล้ว ลูกน้องก็คือรับออเดอร์ แล้วก็เสิร์ฟอาหารอย่างเดียวก็คืองานที่เราทำไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราจ้างลูกน้องเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ ว่างมากขึ้นนะ ทุกคนคิดว่ายังไงดี เราจะจ้างเพิ่มขึ้นดีไหม เดี๋ยวรอดูกำไรของวันนี้ก่อนละกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านไปหมดเลยนะ มาดูกันดีกว่าว่าลูกค้ารีวิวร้านอาหารของเราว่าเป็นยังไงบ้าง คนนี้บอกว่าการบริการของร้านเราเยี่ยมมาก คนนี้บอกว่าการบริการร้านเราก็ดีเช่นกัน ส่วนคนนี้ให้3ดาวบอกว่าเจ้าของร้านเอาใจใส่ดีมากๆเลย คนนี้ก็บอกว่า เหมือนคนเมื่อกี้เลยก็คือเจ้าของร้านเอาใจใส่ดี คนนี้ก็บอกว่าบริการร้านเราดีมาก คนนี้ว่าไง คนนี้บอกว่าบริการร้านเราดีมาก คนนี้ก็เหมือนกัน คนนี้ให้5ดาวเพราะว่าบอกว่าราคาร้านอาหารที่นี่ดีมากๆเลย คนนี้ก็พูดเรื่องการเอาใจใส่จากเจ้าของร้าน แล้วคนนี้ว่าไง การบริการดีมาก อ่ะ อันนี้ก็พอรู้อยู่นะ ดูสิ เจ้าของร้านก็คือทำทุกอย่างเลย ถ้ารับออเดอร์ด้วยได้ก็คงจะทำไปแล้ว <laughs> โอ้ เอ้ย โฮคีน อย่าเพิ่งทำอะไรอย่างนั้น กลับมานี่ก่อน แล้วก็มาเก็บโต๊ะเก็บจาน เดี๋ยวเรา ปิดรับลูกค้าใหม่แล้วนะ วันนี้เราก็คงจะไม่เปิดนาน เพราะว่ากลัวลูกน้องเหนื่อยนะ น่าจะใน episode หน้าแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะเริ่ม ปรับปรุงร้านอาหารของเราใหม่นะ จริงๆธีมที่คิดเอาไว้ในหัวก็มีเหมือนกันว่าอยากจะทำร้านอาหารเป็นแนวๆแบบ เหมือนกับว่า แนว industrial หน่อยๆ แล้วก็มีต้นไม้เยอะๆอะไรเงี้ย ให้ feel แบบกินข้าวกลางสวนทุกคนว่าแบบนี้น่าจะโอเคไหม เราว่ามันเป็นไปได้นะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียเจ๋งๆอะไรในการทำร้านอาหารเนี้ยก็บอกมาได้เหมือนกัน แล้วทำไมนารานี้ไม่เสิร์ฟอาหารอะไปไหนไม่เสิร์ฟอาหาร แล้วว่าเราคงจะถึงเวลาที่เราจะต้องจ้างลูกน้องเพิ่มจริงๆแล้วล่ะ จัดการ <laughs> เรียบร้อย ก็คือ ยืนดูมานานแล้วนารานี้ก็ไม่ยอมเสิร์ฟอาหารสักที ก็ปิดร้านเลยละกัน โอ้ my god วันนี้กำไร800โอ้โอ้โอ้ก็ ก็ตามนั้นก็ได้800ก็800ก็คือลูกน้องไม่ยอมเสิร์ฟอาหารน่ะ เหมือนเมื่อกี้มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วมันก็ไม่ยอมเสิร์ฟอาหาร ก็ถ้าเกิดว่าไม่เสิร์ฟอาหารแล้วก็ ไม่ได้รายได้เพิ่มอยู่ดี ก็ไม่รู้จะเปิดต่อไปทำไมแล้วก็คือนั่นแหละตามที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะจ้างใครเพิ่มขึ้นได้บ้าง พนักงานเสิร์ฟเพิ่มเติมเราจ้าง เราจ้างคุณ ริชาร์ดมาดีกว่า มา เดี๋ยวพอเขามาถึงร้านเราเราก็ค่อยส่งเขาเป็น train นะ เขาจะได้มี skill มากยิ่งขึ้น ส่วนสองคนนี้ก็ยืนคุยกันไปก่อนเพื่อความสนุกสนาน โอ้โห แต่หัวคินตัวเหม็นมากเลยอะ <laughs> ก็คือทำงานจนตัวเน่าเหมือนชาลีช่วงแรกๆ นอกจากชาลีจะเน่าเองแล้ว ชาลีก็ชวนคุณสามีมาเน่าด้วยกันอีกนะ
Larkum?
เป็นอะไรที่ประเสริฐมากๆ ก็คือคู่ที่เข้ากันได้ด้วยดี เพราะว่า ทำงานจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเหมือนกัน <laughs> ตลกดี โอ้โห ก็คือตีสี่ตีห้าแล้วก็ยังไม่ได้นอนสักที อะ อะไรขึ้นมาน่ะ บริษัทออโต้ตัดน้ำตัดไฟของคุณ อ้าว ลืมจ่ายค่าไฟ ก็คือไอ้ค่าไฟ ไอ้บ้านบนเกาะที่ไม่มีบ้านน่ะ แต่ก็คือมีค่าไฟนะ งงไหม ไม่มีบ้านแต่มีค่าไฟ เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวนี้เลย ถึงแม้ว่าบ้านนั้นเราจะไม่ได้อยู่แต่เราก็ต้องจ่ายค่าไฟ โอ้โห ค่าไฟแพงด้วยนะ เมื่อกี้980อ่ะ ก็เอาเรื่องอยู่เด้อ ไปไปไปนอน 8โมงเช้าก็เหมือนเดิมๆ เราต้องเริ่มงาน <laughs> แต่8โมงเช้าเพิ่งนอนงงไหม ใครโทรมาตอนนี้ จูเลียถามว่าอยากไปเที่ยวที่บ้านไหม ไม่ นอนอยู่ ชอบโทรมาชวนไปเที่ยวที่บ้านจังเลย มันเป็นยังไงเนี้ย ก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะว่านอน เดี๋ยววันนี้ชาลีตื่นแล้วเราให้ชาลีมาเสิร์ฟอาหารหน่อย แล้วก็ <laughs> ขัดห้องน้ำ ห้องน้ำเน่ามาก อะ พังด้วย ทั้งเน่าทั้งพัง แสดงว่าโดนใช้งานอย่างหนักหน่วง โอคีนตื่น ตื่นได้แล้ว เย็นแล้ว มา ถูพื้น ก็คือตาราง เวลาชีวิตซิมของเรานี่แบบว่าปั่นป่วนมาก เพราะว่าเปิดร้านอาหารจนดึก เสร็จแล้วก็ กว่าจะทำอะไรอะไรเสร็จก็คือดึกยิ่งกว่าเดิม ได้นอนอีกทีคือตอนเช้านะ แล้วก็ตื่นมาเปิดร้าน วนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็คือตารางชีวิตที่ไม่ปกติเอาซะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ คิดว่า <laughs> มันจะดีต่อซิมเราไหมอะนอนดึกตื่นเช้าอะ ก็ดีแหละ ก็คงจะดีหวังว่าจะดี โอ้โห พังทุกอย่าง พังไปหมด เดี๋ยวเราเปิดร้านเลยละกัน เพื่อความปังนะ เราอย่าให้ทุกคนต้องรอนาน เอ้ย วันนี้มีลูกน้องคนใหม่มาที่ร้านเราด้วยนี่นา อย่างแรกเลยคือเราจะต้องทำให้ทุกคนรู้สึกดีกับการเริ่มต้นทำงานในวันนี้ก่อนนะ ด้วยการชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจ มา ลูกค้ามารอหน้าร้านกันเต็มเลย ทุกคนแบบว่า เริ่มมากันแล้ว เพราะฉะนั้น ชาลีทำหน้าที่เจ้าของร้านอาหารที่ดีนะคะ ด้วยการต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่มาที่ร้านในวันนี้ เร็วๆ อย่าบอกนะว่า <laughs> โอ้โห ลูกค้าเต็มร้าน ลูกค้าเต็มร้าน แต่เธอก็เลือกที่จะมาขุดหิมะ เยี่ยมไปเลย ช่างเป็นการ เรียงลำดับความสำคัญที่ถูกต้องมากที่สุด เท่าที่เคยเห็นมา ก็ไม่เป็นไรก็เอาที่ทุกคนสบายใจ อันไหนที่ทุกคนคิดว่าดีเราก็ว่าดีด้วยก็ได้นะ ชาลีมาแนะนำเมนูร้านอาหาร วันนี้เราขอแนะนำเป็นไวน์ของมอนเตวิสตานะคะ กับ lobster tortellini รับรองว่าดีมาก <laughs> ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้ว่าแพงมาก ต้องชอบแล้วนะ อ๋อ ลูกค้ามารอหน้าร้านเต็มเลยอะ โฮคีนต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่ามัวแต่ยืนเฉยๆ มันไม่ดี โฮคีนมาอยู่บ้านเขาเราต้องอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ถึงจะไม่มีวัวควายให้ปั้นก็ตาม เราก็ต้องทำงาน อะ จูเลียรู้สึกไม่พอใจกับงานที่ทำ ทำจริง จูเลีย มา โปรโมทให้ก็ได้ เผื่อจะได้รู้สึกดีขึ้น เราไม่ใช่นายจ้างที่โหดร้ายนะ เราต้องพยายามรักษาลูกน้องทุกคนเอาไว้ <laughs> เพราะเราขี้เกียจ จ้างพนักงานใหม่นะ การจ้างพนักงานใหม่นี่ถึงแม้ว่ามันจะได้ ราคาค่าจ้างที่ถูกก็จริงใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินให้เขาไปเทรนด้วยนะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรักษาพนักงานเดิมเอาไว้ไม่ให้เขาลาออกนะ ก็จะเป็นการดีที่สุด ชาลีทำอะไรอะอาบน้ำ โอเค ก็ได้ ตอนนี้สถานการณ์ในร้านก็คือลูกค้าแน่นร้านเต็มไปหมดแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังพอดูที่จะรับมือไหวอยู่นะ ก็ไม่มีอะไร ก็ดีแล้วที่ทุกคนทำได้ ไม่น่าเป็นห่วง ตอนนี้ร้านเราเปิดมาได้7ชั่วโมงแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคมากเลย ปริมาณลูกค้าก็คือ 3 คน <laughs> เปิดมาได้7ชั่วโมงแต่ลูกค้า3คนไม่นะ ชาลีลงมาแนะนำเมนูให้คุณผู้หญิงหน่อย เอาแบบอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราปิดรับลูกค้าใหม่แล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือลูกค้าในร้านนั่งเยอะแล้ว แล้วก็หลายโต๊ะเลยที่ยังไม่ได้อาหาร แล้วหัวคีนจะออกไปทำไมข้างนอกมันพายุหิมะ แต่ว่าหัวคีนก็ยังออกไป งงจังเลย เอ๊ะ ร้านนี้ โอ้ การบริการไม่เป็นมิตร <laughs> ใครมาไม่เป็นมิตรกับลูกค้า เดี๋ยวจะโดนไล่ออก คุณลูกค้าตัวนี้เป็นไงบ้างคะ ก็ดูแฮปปี้กับการ
Yes.
รับประทานอาหารในโต๊ะเราถูกต้องไหม แต่ lobster ตัวนี้หน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ แล้วตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ดูจะโอเคดี เมื่อกี้คือเขาทำหน้างั้นคือเขาหอมหรือเขาเหม็นอะ
Jeff.
อันนี้ก็คือก็มัวแต่คุยก็ไม่ได้กินสักที
Zomba Shimba.
งงไปเลยไหม
Farik, Biralf,
<laughs> ทำไมไม่เริ่มกินสักทีคุยอยู่นั่นแหละ เอ้าลูกค้าหมดร้านแล้ว โอเคงั้นเราปิดร้านอาหารเลยวันนี้ วันนี้กำไรทั้งหมด 2,117 ทุกคนก็พอใจกับการทำงานในร้านเราก็โอเคนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วก็อย่าลืมที่เราบอกทุกคนไว้ว่าถ้าอยากให้ตกแต่งร้านอาหารเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย